โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับเกม Genshin Impact แล้วก็อยู่กับช่วงเปิดกาชาปองนะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดคุณยายนะครับมาเล่นคู่กับเอ่อเทพไฟนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็น่าจะต้องเปิดหาให้ได้แล้วนะเพราะว่าน่าจะเป็นตัวสำคัญแน่นอนเลยเพราะว่าผมยังไม่มีแผนจะเปิดตัวอื่นเลยนอกจาก ตัวที่แบบมันต้องใช้จริงๆอะนะอ่ะไม่เสียเวลาไป ไม่มีการันตีนะครับว่าจะหลุดเรทไหมอ่ะชิปและลืมสุ่มไอ้นี่นี่หว่า ซี เอ็ม ซี อีกสักสองรอบถ้ามันไม่ออกก็ต้องไปสุ่มดูแล้ว ยังไม่ออก ต้องไปสุ่มแล้วอ๋อตบติด โอ้ย อ่ะ โอ้โห ขอบคุณมาก มาดูโชคชะตาเราจะฝืนมันได้หรือเปล่าครับทุกคน ก็ถ้าหลุดเรทก็ไม่แปลกใจเลยว่าไปท้ายๆถ้าลืมเพิ่งเออ ทุกคนผมว่ามันแปลกๆแล้ว อ้าวมันต้องออกแล้วแหละ เวอร์ อันนี้ออกของจริง เออ มาแล้ว เราจะหลุดเรทหรือเปล่านั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่ง นั่นไง
Hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
โอ้โห โอ้โห คิดว่าผมกลัวเหรอ ผมก็ไม่กลัวหรอกผมก็สุ่มหมดตัวเลยไง ออกอีก เออ เนี่ยแหละ สามสิบโล เสียไปเยอะมากเลย เก้าสิบแล้วมั้งเนี่ย เก้าสิบไม่ก็ร้อยหนึ่ง มา ละ
I am Citlali from the
ซีตาลี โอ้โห แล้วมากันพร้อมหน้า โอเคทุกคนผมเสียไปเยอะมากประมาณร้อยสิบโล เสียไปหมื่นกว่าเพชร เออ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยฮะ ช่วงนี้ดวงกาชาผมค่อนข้างแย่เลยแหละนะจะบอกให้ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราก็ได้ตัวเข้ามาแล้ว โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะ ก็จริงผมมีคลิปให้ลงหลายคลิปเลยแต่ผมขี้เกียจตัด ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ